ย้ายไปทางใดพ่อ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง FC และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันเช่นเคยนะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรักนกเขาใหญ่ด้วยกันนะครับผม กับพ้อกับผมคือเก่าครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม พ้อกับผมมื้อนี้กะยามเช้าๆนะครับ ผมกับพาเจ้าเพชรขุขันธ์นะครับผม พาเจ้าเพชรขุขันธ์มา ออกมาฝึกอยู่ป่านะครับ ก่อนสิเข้าไปเฮ็ดงานนะครับผม กะฝึกไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เจ้าเพชรขุขันธ์นะครับ กะมีเชลยแล้วสามตัวนะครับ กะสิฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ เพราะว่าบ่ทันเก่งคือของพี่น้อง คือของอาจารย์หลายๆท่านนะครับผม กะมาหาไม้ใดพอมีนกขันล่ะครับ ไม้ใดมีนกไล่กะสิใส่หม่องนั่นล่ะครับผม มื้อนี้ก็แดดดีนะครับผม ผมก็มาจอดในโพนนี่แหละครับ งัวควายเพิ่นก็ไล่ออกแล้ว ผมก็สิหาหม่องใส่แถวๆนี้แหละครับผม เพราะว่าตามที่มาจอดเบิ่งกะ เห็นเพิ่นไล่ เห็นเพิ่นขัน เห็นเพิ่นไล่ตีกันอยู่แถวนี้อยู่นะครับผม กะเวลาหน่อยเนาะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เฮากะไปลุ้นและรับชมนำกันได้เลยนะครับผม ติดตามรับชมได้ครับ เรียบร้อยครับผม กุกหนึ่งนะครับตัวนี้ เจ้าเพชรขุขันธ์นะครับผมนกฝึกนะครับ จัดให้ยามเช้าๆก่อนเขาไปเฮ็ดงานนะครับผม นี่นะครับ มาเร็วเข้มเร็วครับผม ถือสองขาเลยครับ ขาหนึ่งถือนิ้วครับผมขาหนึ่งเต็มหัวเข่านะครับ แต้มที่4ของเจ้าเพชรขุขันธ์แล้วนะครับผม นี่นะครับ ยามเช้าๆก่อน สิเข้าไปเฮ็ดงานนะครับผมหมานครับผมหมาน ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับผม พอเดโมอีกแล้วนะครับ พอได้กำขาคือเก่านะครับผม เจ้าเพชรขุขันธ์จัดให้นะครับ ขึ้นหวานหมานเจี๊ยบ เก่งกองทิพย์จัดให้ครับผม กะสำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้นะครับผมสวยแล้วนะครับกะ เพชรขุขันธ์กะจัดให้อยู่นะครับผม แต้มหนึ่งนะครับ เป็นนกกุกหนึ่งนะครับ เสียงกลางปีนไปหาใหญ่นะครับผม ค่าล่มนี่บ่หูแน่ชัดนะครับเพราะว่า มาเร็วเห็นแป๊บเดียวข้าวเดียวกะ บินเข้ารวมต้นกะลงเลยนะครับผม กะถือตามในคลิปเลยนะครับ กะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ก็ฝากไปถึง FC ทุกท่านผู้ติดตามทุกคนนะครับ อย่าลืมกันนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ภารกิจหลายอยู่นะครับ เทิงทีมงานก็ยากนำข้าวนำน้ำแล้วก็มายากนำเฟืองนะครับ เพื่อได้ให้งัวให้ควายนะครับผม ผมก็ติดภารกิจแข่งบอลอยู่นะครับ กะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมาน เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับ ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พอได้โม้อยู่พี่น้อง พอได้โม้อยู่นะครับผม นี่นะครับ พอได้กำขาอยู่นะครับ จัดไป ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม